กราบสวัสดีด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาดามมาเฮ็ดขนมเส้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋าต้มขนมเส้นแต่ว่ามื้อนี้มาดามเฮ็ดน้ำยาอย่างหูบอกทำน้ำยาแต่เป็นน้ำยาหมี่กะทินะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไข่นะ แล้วก็เป็นน้ำยาที่ว่ากินกับหมี่กะทิแต่ว่ามาดามจะกินกับขนมเส้นพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้เดี๋ยวมาดามจะตอกไข่ใส่นะจะตีไข่ใส่แล้วก็ก็จะใส่กับอะไรรู้ไหมเนื้อก็จะเป็นเนื้อไก่งวงนะคะ ที่เลาะออกจากกระดูกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเนื้อไก่งวงนะคะ พี่น้องจ๋านี่ที่มาดามเลาะออกที่เป็นเศษเนื้อติดกับกระดูกเด้อพี่น้องเด้อมาดามจะใส่ตัวนี้ลงไปดูหน้าสิคะอุ้ยมันหยับหยาบเลยพี่น้องจ๋าหน้าสวยลอยน่ากินมากเลยนะจ๊ะเดี๋ยวบัดที่นี่จะตอกไข่ใส่ก่อนนะจ๊ะแป๊บเอาไก่เนื้อไก่ลงแล้วเด้อพี่น้องเอาเนื้อไก่ลงเรียบร้อยนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นมันแบบนี้ตอนในจักหน่อยพี่น้องจ๋าหน้าสวยไหมหน้าสวยไหมนะคะน่ากินน่ากิน
ตอนนี้นะคะ
รสชาติของอันน้ำหมี่กะทินะคะ ก็จะออกหวานๆเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอาละทีนี้เราจะมาใส่ไข่กันนะจ๊ะแล้วแต่คนมาคือเก่านั่นละเด้อทีนี้เราใส่ไข่ลงไปเลยนะจ๊ะเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ขึ้นหน้าขึ้นตามีไข่ด้วยมันก็จะมันๆหวานๆนะคะ พี่น้องกินกับมีกะทิหรือว่าจะกินกับขนมจีนก็ได้นะนี่อันนี้คือเฮ็ดตามใจชอบเฮ็ดตามใจมักได้พี่น้องจ๋าที่จริงเขาก็ใส่ไข่ก่อนก็ได้เด้แต่มาดามมักใส่ไข่ทีหลังให้หน้ามันหน้ามันฟูมาอย่างนี้นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เห็นไหมนี่ก็แล้วแต่คนมักใส่หน่อยใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อแต่มาดามใส่นะคะ หาหน่วยเด้อพี่น้องจ๋านี่แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมันสิได้มันมันหอมหอมนะคะเนี่ยเห็นไหมลอยลองแดงเลยนะจ๊ะน้ำยาขนมจีนนะคะแต่ทำอ่าแต่ทำสูตรน้ำยาหมี่กะทินะคะเป็นน้ำยาหมี่กะทิกินกับขนมเส้นโอ้ยน้ำลายไหลแซ่บพี่น้องนี่เห็นไหมหน้ามันสวยเลยนะเนี่ยอู้น่ากินได้กินค่ะพอใส่ไข่ลงไปแล้วไข่นอนแล้วพี่น้องจ้ะไข่นอนก้นแล้วก็จะเป็นหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้านะคะผู้ใดกับมากะสีใบมะกรูดใส่แล้วพี่น้องเด้อแล้วก็ใครอยากกินก็ปาดกินแล้วย่ามตักแล้วก็บีบบักนาวใส่แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อบีบใส่ถ้วยเด้อบ่แม่นบีบใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฮะก็ไปกินกับขนมเส้นกับเส้นหมี่ได้เลยเด้อพี่น้องจ้าจะราดคอก็ได้เด้อนะนะคะเนี่ยจากเนื้อไก่งวงนะคะเนื้อเศษเนื้อไก่งวงที่มาดามเลาะออกจากกระดูกน่ากินค่ะผู้ใดมักใส่เลือดเป็ดเลือดไก่เลือดงัวเลือดหยังกะใส่เลือดหมูก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแต่ผู้มักค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้า อ